สวัสดีครับชาว FC ทุกคนนะครับซึ่ง คลิปนี้ผมก็มาทำภาค power นะครับคือตัวปลั๊กให้น้องๆไปลองดีไซน์ดูนะครับว่าตำแหน่งพวกปลั๊กทั้งหมดนะครับ มีปลั๊ก single phase เป็น power plug single phase ก็คือ2 pole นะครับ1 circuit 2 circuit แล้วก็เป็น three phase นะครับ อีก2 circuit นะครับซึ่งผมก็จะได้ทำมาเสร็จแล้วนะครับการ ดีไซน์นะครับซึ่งเรามาดูการดีไซน์ก่อนนะครับ ตัวดีไซน์ของ ระบบปลั๊กนะครับซึ่ง ตัวนี้นะครับเป็น ระบบของ Single Phase นะครับซึ่ง Single Phase มันก็มีทั้งหมด2 circuit นะครับถ้า น้องๆดูในนี้นะครับก็คือ circuit ที่25นะครับ ตัวนี้เป็น2 pole นะครับ นี่คือ1 circuit นะครับเป็น single pole นะครับแล้วก็เป็น circuit ที่27นะครับอีก circuit หนึ่งนะครับ เหมือนกับน้องๆดีไซน์กันไว้หรือเปล่านะครับ ส่วนเป็น three phase นะครับ three phase ก็ ตัวนี้ three phase ฝั่งนี้นะครับ1 circuit ฝั่งนี้ three phase อีก1 circuit นะครับ ตามด้วยตัว packing นะครับเป็น CB Box 50 แอมป์นะครับเป็น three phase ฝั่งนี้นะครับอีก1 circuit วิ่งยาวเลยนะครับเป็นของตัว เครื่อง packing ไว้สำหรับแพ็คของในตัว คลังสินค้าที่เก็บของหรือใน warehouse นะครับซึ่งลักษณะนะครับในการดีไซน์ซึ่งจะเป็นลักษณะนี้นะครับซึ่งแผงที่เราจะใช้ในการควบคุมก็คือแผง load center LPW 2นะครับ ซึ่ง single plug กับ three phase ตัวนี้นะครับ เป็น power plug นะครับ power plug ซึ่งเราก็จะใช้2 circuit ก็คือ25กับ27นะครับซึ่งจะใช้อยู่ที่ประมาณ 1000 VA นะครับ2ตัวใช้เบเกอร์ 20 แอมป์นะครับ แล้วก็ใช้สายนะครับ 2-6 นะครับทับ 1-4 เป็นสาย G นะครับซึ่งปกติตัวนี้แค่ 16 แอมป์ทำไม20 แอมป์ทำไมต้องใช้สาย 6 นะครับเพราะว่ามันเป็น power plug นะครับ power plug แล้วก็ระยะทางค่อนข้างไกลเราก็เลยเผื่อสายเป็นสาย 6 ปกติ ใช้สาย 4 ก็ได้นะครับแต่ว่าผมเผื่อ ไว้นะครับเพราะระยะทางมันก็ไกลนะครับส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็น circuit ที่27นะครับก็ใช้ลักษณะเดียวกันใช้ท่อ 6 หุนนะครับส่วนตัว power plug เราใช้ เป็น T phase นะครับ2 4 6นะครับ2 4 6แต่ละเฟสก็ A B C นี่ใช้ประมาณ 1,200 VA นะครับซึ่งใช้ Three phase นะครับ 20 แอมป์ก็คือ 3 pole นะครับใช้สายก็คือมี 3-6 3-6 RST นะครับแล้วก็ 1-4 square N ก็คือเป็นสาย neutral แล้วก็ทับด้วย 1-4 เป็นสาย E E ก็คือ Earth นะครับเพราะว่าที่ปลั๊กตัว power เนี่ยจะมี name plate เขียนไว้นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น น้องๆอาจจะงงๆนิดหนึ่งว่าทำไม G กับ E คือตัวเดียวกันนะครับ G ก็คือ ground E ก็คือ Earth แต่ว่าใน power plug นะครับที่ terminal ที่เวลาเราจะเข้าสายนี้ก็จะเขียนไว้นะครับอย่างนี้นะครับถ้าบางรุ่นนะครับ และลักษณะ เราใช้ท่อก็คือเป็นท่อ1นิ้วนะเพราะสายมีทั้งหมด5เส้นนะครับ ตัวต่อไปเป็น circuit ที่ เป็น circuit ที่2ก็คือ8 circuit ที่8 circuit ที่10 circuit ที่12นะครับเป็น3 pole นะครับ16แอมป์ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ1,200 VA นะครับแล้วก็3 pole 20แอมป์นะครับแล้วก็สายก็ใช้ขนาดเดียวกันและท่อก็ใช้ขนาดเดียวกันนะครับแต่ไอตัว packing นะครับเครื่อง packing ที่ใช้ในการ packing ใน warehouse เราก็ใช้ circuit ที่2 12 14 16นะครับเป็น packing แล้วก็50 แอมป์ก็อยู่ที่ประมาณนะ ประมาณคร่าวๆว่า 11,000 VA นะครับซึ่งก็อยู่ที่3 pole 50 แอมป์สายที่ใช้นะครับผมใช้4-25 ที่จริง 50 แอมป์ก็ใช้ 16 ก็ได้แต่ว่าระยะทางมันไกลผมก็เลยเผื่อเป็น 25 นะครับแล้วก็ใช้ท่อ 2 นิ้วนะครับ คือลักษณะการออกแบบนะครับคือลักษณะการออกแบบที่ดีนะครับตามหลักการก็คือให้มี spare และ space อยู่ที่ประมาณ 30% ของจำนวน circuit แต่ละ circuit ว่า circuit นั้นๆมีจำนวนจุของเบรกเกอร์เท่าไหร่ ในตัวนี้ที่เราใช้ก็คือ42 circuit ถ้า 30% ก็อยู่ที่ 12 13 circuit นะครับที่มีลักษณะการ spare และ space นะครับในเนื้อที่ของ ในตัวของ load center นะครับทีนี้เรามาดู ของไอตัว ดีไซน์ ทำ shop นะครับไอตัวนี้เป็นการดีไซน์นะครับส่วนตัวนี้เป็นการทำ shop ก็ลักษณะเดียวกันครับเราเดินท่อตั้งบล็อกเดินท่อตั้งบล็อกนะครับแล้วก็สายพวกนี้ที่เราจะเกี่ยวนะครับที่เราจะคล้องนะครับในแต่ละ เส้นนะครับลักษณะของมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับที่ผมเกี่ยวไว้นะครับก็คือตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัว T-phase ก่อนนะครับผมก็จะเขียนไว้นะครับ 2LPW S2 นะครับแล้วก็ขีด246 ก็คือตามตัว load schedule ตัวนี้นะครับ 246 นะครับเป็น power plug นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือลักษณะของตัว power plug ทึบๆนะครับ single plug นี่จะเป็นโปร่งๆนะครับซึ่งมันก็จะใช้คือสาย 3-6 ทับ 1-4 แล้วก็ N นะครับแล้วก็ทับ 1-4 เป็น E E ก็คือ Earth หรือ ground นั่นเองนะครับสายเพศสายแล้วก็ท่อที่จะใช้นะครับก็อยู่ขนาดท่อ 1 นิ้วนะครับต่อไปก็เป็นตัว ก็เรียกว่าตัว packing นะครับตัว CB Box 50 นะครับ CB Box 50 ซึ่งเราใช้ตัวเบเกอร์ก็คือตัวนี้นะครับตัว packing ก็คือเบเกอร์ที่ 14 16 18 นะครับใช้สาย 4 เส้นก็คือ RST N Full Neutral นะครับ25 square ทับด้วย 1-6 เป็นสาย G ก็คือ ground นะครับแล้วก็ใช้ท่อ 2 นิ้วนะครับเป็นเดิน main มาจ่ายมาเอา main ที่ตู้ load center นะครับต่อไปก็เป็นตัว single power single phase นะครับก็ single phase ก็กิน 25 ก็คือตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ใช้สาย 2-6 ก็คือสาย6 square 2เส้นแล้วก็สาย ขนาดสายเป็นสาย ตัวนี้เท่าไหร่นะเป็นสาย 4 นะครับ สายกาวคือสาย 4 นะครับแล้วก็ใช้ท่อ นะครับ6หุ่น นะครับส่วนในกรณีลักษณะเดียวกันก็คือฝั่งนี้นะครับฝั่งที่มาจาก circuit ตัวนี้มาแค่2 circuit ซึ่ง2 circuit ก็คือ circuit 27 นะครับ circuit 27 ก็คือของ single pole นะครับตัวนี้นะครับ27 ก็ มีใช้2-6ทับ1ขีดตัวนี้เป็น 4 นะครับ สายกาวเป็น 4 แล้วก็ใช้ท่อ6หุ่นนะครับส่วนตัว T phase นะครับตัว T phase ตัวนี้นะครับจะใช้อยู่ circuit ที่ 8 10 12 ก็คือ3 pole นะครับสายที่ใช้ก็คือ RST ก็คือ3-6 นะครับสาย 6 มี 3 เส้นนะครับแล้วก็มีสาย neutral เส้นสาย earth ก็คือสาย E หรือสายกาวก็อีก 1 เส้นใช้ท่อ1 นิ้วนะครับซึ่งจะไปกินตัวนี้นะครับ นี่คือลักษณะนะครับในการดีไซน์นะครับทีนี้เรามาดูไอตัว power plug นะครับ power plug ที่เราลักษณะการติดผมทำ detail ไว้หน่อยหนึ่งก็อันนี้ก็คือเป็น 2P บวก E E ก็คือไอตัว Earth ก็คือตัวกาวนะครับลักษณะเดียวกันก็นี่เดินท่อลงมาใช้ท่อขนาด6หุนส่วนตัวนี้ใช้ท่อ 1 นิ้วเป็นสาย 3P ก็คือ3 pole นะครับบวก neutral บวก E แล้วก็อันนี้คือลักษณะของ ตัวปลั๊กนะครับว่า IP สามารถกันน้ำกันฝุ่นอะไรได้เปล่าอันนี้ก็คือเป็นตัวสเปคของเรานะครับนี่คือลักษณะการติดตั้งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ผมขยายให้นิดหนึ่งนะครับ ตัว packing อันนี้สมมุติว่าเป็นเครื่องนะครับ เครื่องจักรเราก็เดิน main มาทิ้งให้ตรงที่ CB box นะครับ CB box ก็มีเบรกเกอร์ 50 แอมป์ 3 pole 50 แอมป์ 1ตัวที่อยู่ใน CB box นะครับ แล้วก็เดิน main ยาวเลยครับ เดิน main ยาวที่จะไปกินตรงที่แผง load center ตัวนี้นะครับ นี่ลักษณะของการติดตั้งนะครับ ทีนี้เรามาดู ตัว สัญลักษณ์นี้นะครับ เมื่อกี้ไอตัว power plug ก็คือ detail ตัวนี้นะครับ detail ตัวนี้นะครับ ผมขยายมาให้ลักษณะการติดตั้งนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ detail คือสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ก็เขียนสัญลักษณ์รายการไฟฟ้ามีอะไรบ้าง power socket นะครับ ก็คือสัญลักษณ์ของ power plug 3P บวก N บวก E และ 16 แอมป์นะครับ นี่คือสเปคกันน้ำกันฝุ่นอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนตัวนี้โปร่งๆลักษณะสามเหลี่ยมอยู่ข้างในวงกลมก็เป็นตัว power socket ก็คือ power plug อะไรครับ ก็คือ 2P บวก E นะครับ แล้วก็ 16 แอมป์ ส่วนตัวนี้เป็น CB box นะครับ 3P 50 แอมป์นะครับ ทีนี้เรามาดูไอ้ตัว load center นะครับ load center เวลาเรารวมเสร็จแล้วนะครับ ตามลักษณะคราวครั้งก่อนนะครับ เป็น LP1 นะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ซึ่งสังเกตว่าแต่ละเฟสจะใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าบางเฟสเนี่ยเราลงแล้วมันจะเหมือนเฟส B กับเฟส C เฟส C เป็น spare ซึ่งมันจะไม่มีค่า VA เพราะฉะนั้นแต่ละเฟสก็จะไม่เท่ากัน แต่ก็มีความใกล้เคียง ทีนี้เรามาดูนะครับ เอา 3 ตัวนี้มารวมกันก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้ ตามสูตรนะครับ เรามาดูสูตร จำได้กันหรือเปล่าครับ สูตร เวลาเราจะหาตัวขนาดเบรกเกอร์กับ ตัว เรียกว่า สายนะครับเดี๋ยวเขียนให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สูตรนะครับ 1.25 คูณด้วย 1,000 คูณด้วย L L นี่คือโหลดนะครับ แล้วก็ root 3คูณ380นะครับ จากตัวนี้นะครับ เราก็ถอดมา ก็ได้ 1250 ก็คือ 658.16 นะครับ แล้วก็ จะได้นะครับ เท่ากับ 1.90 L ก็คือโหลดนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเขาบอกว่าเผื่อ โหลดอีก 10% นะครับ 1.90 L ก็จะได้เผื่อ 10% ก็จะได้ 2.00 L นะครับ เราเอาตรงนี้มาใช้ L นี่ก็คือโหลดไอ้ตัวนี้ นะครับ โหลดตัวนี้ก็นี่คือ L นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ทำตัวนี้มาก่อนนะครับ ว่าเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ก็คือ เอา ที่เราได้โหลดตรงนี้ก็คือ 4 8 3 4 5 หารด้วย 1,000 นะครับ เท่ากับ 48.34 นะครับ เอา 48.34 ตัวนี้มาคูณกันก็คือตัวนี้คือเป็น L นะครับก็คือ 2.00 คูณ 48.34 นะครับจะได้เท่ากับอยู่ที่ 96.69 นะครับ ตีประมาณ 100 แอมป์ นะครับ ซึ่งสายเราตีประมาณ 100 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับตัวนี้ก็จะได้อยู่ประมาณนะครับ 3P ทับ100 แอมป์ทิปทับ160 แอมป์เฟรมนะครับ สายที่ใช้นะครับสายที่ใช้ 100 แอมป์เดี๋ยวผมดูขนาดสายก่อนนะครับสาย 50 นะครับอันนี้ 4-50 square mil นะครับเป็นสายอะไรก็แล้วแต่ IEC 01 นะครับแล้วก็ สาย 5 โทษนะครับเขียนให้ชัดๆนะครับ 4-50 square mil ทับนะครับ1-1-10 นะครับเป็นสาย G แล้วก็ชนิดสาย IEC หรือ CV ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ใช้ท่อ นะครับใช้ท่อกันนะ ถ้าเป็นท่อตรงนี้ก็2นิ้วครึ่งแต่ถ้าใช้เคเบิลเทหรือ Y-way ก็ว่าไปอีกทีนะครับอันนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นท่อนะครับเราไม่เอาเวลา Y-way เป็นขนาด2นิ้วครึ่ง นะครับเนี่ยก็จะได้แล้วครับ เมนนะครับในตัวนี้นะครับมันก็จะได้ละอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับก็คือขนาด100แอมป์นะครับเมนที่ใช้นะครับ ก็ สรุปก็คือ แผง LPW2 นะครับ ใช้ เมนขนาด100แอมป์นะครับ 3P ทับ100 A ทิปทับ160แอมป์เฟรมนะครับแล้วก็สายขนาด 4-50 square mil นะครับทับ1-10เป็นสาย G นะครับ IEC แล้วใช้ conduit ก็คือ2นิ้วครึ่งก็อยู่ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับ ซึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับ ทำเป็นตัวอย่างแนวทางให้น้องๆได้ ศึกษาต่อนะครับว่าวิธีการหา ของจำนวนโหลดหรือแอมป์นะครับหรือ VA หรือ Main Breaker ที่เราต้องใช้ในแต่ละ Load Center มันมาจากตัวไหนก็คือมาจากตัวเราออกแบบมาจาก VA ค่า VA ของแต่ละ circuit ของโหลดนั้นๆนะครับแล้วก็มารวมกันทั้งหมดแล้วก็หาเป็นตัวแอมป์ออกมา ซึ่งก็พอได้ขนาดนะครับเราก็สั่ง ตัวแผง load center ให้ match กับ แอมป์ที่เราใช้และขนาดเขาเรียกว่าจำนวน circuit breaker ที่จะใช้ ในการติดตั้งจริงมาติดตั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พอเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆชาว FC ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ